Around the Dale จ้าเอ๋ สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดกันนะโอ้โอ สวัสดีจ้า แม่ฝน
กับป้าไดและ
โอ้น้องเดลจะมาเขย่าหมีใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนนะคะเราจะมาเขย่าโคอล่ามาร์ช หนึ่งพัน ครั้งอ่าเขาบอกว่า
ซึ่งมันจะเป็นบอลนะ
ถ้าเกิดเขย่า หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยช็อกโกแลตกับหมีเนี่ยจะแตกแล้วก็รวมกันเป็นลูกบอลอ่าแต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหมมาลองกันเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่งเริ่ม เอ้ยเฮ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 ้ย shake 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 your โคลามา
<laughs>
Shake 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 shake
กล่องฟ้ามันเละอ่ะ
กล่องไม้ฝนก็เละเหมือนกันมันตั้งไว้ตรงที่กล่องน้
โดนน้ำกล่องนุ่มมันจะเป็นไหมเนี่ย
ำเราเอาใส่อย่างอื่นเขย่าแทนได้ไหม shake shake โอ้โหเป็นการออกกำลังกายในตัวนะคะอย่าอย่าอย่า
ไปเดี๋ยวมาตรงนี้
เป็นบาร์เทนเดอร์นะคะ
เช็ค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 
เริ่มเมื่อยแขนแล้วนะคะ
เช็ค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 
โอ้ยเป็นคลิปที่เมื่อยมากบอกตรง
ไม่น่าจะได้เลยนะ
คิดว่าเราเป็นบาร์เทนเดอร์
ดูดิแม่แม่ เริ่มกิจกรรมนะครับขนาดถูบ้านยังเขย่าป๊าป๊าถือกล้องป๊าป๊ายังเขย่าเลย มันจะครบ หนึ่งพัน ครั้งเราเพื่อให้ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับในการเขย่าเราก็ต้องมา มันก็เขย่างานเดียว
เขย่า นี่นะคะป๊าป๊าตัดคลิปอยู่ ตัดคลิปไปเขย่าไปด้วย ไหนเป็นเป็นบอลยัง
ยัง
ตามน้องแมวและกดปุ่ม ผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะที่เราเขย่ากันมาคิดว่าน่าจะครบ หนึ่งพัน ครั้งแล้วแหละเนาะ
ไม่รู้
ก็มาแกะกันเลยดีกว่า
มันมันมัน มันไม่มันไม่แข็งอ่ะ ตอนนี้น่าจะเฟลเลยแก
อ้าย
โอ้ของแม่ผลเป็นอะไรเนี่ย
เป็นก้อนอะไรก็ไม่ รู้ เหมือนน้องเดลเลย
เฮ้ย เหมือนกันเลย เรามากินน้องเดลกันดีกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ยังอร่อยเหมือนเดิมนะ อ้ายเอาของฉันไปแม่ฉันอยากกิน คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆ